สวัสดีครับเรามาดูอนันตโชคออนไลน์กันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว เขา เลขในตารางเข้า72นะ สำหรับงวดนี้ครับ เรามาดู หน้าแรกกันเลยนะ งวดที่แล้ว อะไร แล้วก็สุกหลุดนะครับทุกคน ของเราพารวยเข้า72นะอันนี้ก็ไม่มีนะไม่เข้านะ อันนี้ก็หลุดนะ นี่หน้า2นะทุกคนนะ นี่หน้า3ตรงนี้เข้านะเข้า72นะ งวดนี้มี552งวดที่แล้ว76ส่วนตรงนี้เข้า อันนี้ก็เข้า02นะแจ็คพอต อาจารย์พิชิตก็เข้าทั้งบนและล่าง พอมองเห็นไหมครับ แจ็คพอต8396นะครับทุกคนในใบมันมี8366นะทุกคน 8396นะ ส่วนอาจารย์พิชิตให้47กับ93มาเนาะงวดที่แล้วเข้าบนและล่างเลย นี่ แอดก็จะติดตามตรงนี้นะ ตรงนี้นะแอดตามตรงนี้108,000เลข หลักสิบมันแม่นหน่อย เดี๋ยวขยายให้ เดี๋ยวขยายให้ นี่ วันนี้หลักสิบนะทุกคน หลักสิบมีประมาณนี้0 2 3 5 6 9เข้าทุกงวดนะทุกคนนะ นี่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ไปข้างบนและล่าง แล้วก็หน้า 6หน้า7หน้า6งวดที่แล้วไม่เข้านะครับทุกคน ดูเอา ล็อกออนไลน์งวดที่แล้วเข้า2 02แล้วก็72นะครับ นี้วันนี้ครับ นางฟ้าเราก็เข้านะงวดที่แล้ว นางฟ้าปุยซับงวดที่แล้วให้220นะ ส่วนงวดนี้รวยไม่เข้างวดที่แล้ว ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าเลขเด่นนะครับ อันนี้เข้า 02 นะ นี่ ส่วนตรงนี้ งวดที่แล้ว เจนอูเข้าเลขเด่นนะครับ เข้าเลขเด่น 2นะ เด่น2งวดนี้789เนาะ ไอ้ที่เข้างวดที่แล้ว7ยอดเข้านะครับ7ยอด ส่วนหน้านี้ ใครกระชิบงวดที่แล้วเข้า7นะครับงวดนี้ให้52มางวดที่แล้วให้78นี่ครับ ล็อกลาดกระบัง งวดที่แล้วเข้า72 มียุง ยุงมาใช่ไหม ตรงนี้ เลขตรงนี้งวดที่แล้วเข้า27อันนี้ก็เข้า20นะครับ บนหน้า ส่วนตรงนี้เข้าแค่เลขเด่น7ตัวเดียวเนาะ นี่ก็เข้าแค่20มิสเตอร์มันนี่ มิสเตอร์มันนี่งวดที่แล้ว เข้า02นะ นี่นะ ตรงนี้เข้า02ส่วนเหนือไม่เข้านะ ตรงนี้เข้านะครับวันงวดที่แล้ว เข้า27นะ จับคู่ เลขเด่นเข้า2มี62วันนี้59อันนี้ก็เข้า02นะ เลขจับคู่งวดที่แล้ว ประมาณนี้หน้าสุดท้าย แม้จะตามตรงนี้นะเชนเม้ง เชนเม้งนี่ นี่รางวัลที่1นะ นี่2ตัวนะ งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะทุกคน72ส่วน เลขดูผีที่บอกนี่ไม่เข้านะงวดที่แล้ว ตรงนี้เข้า20นะ ตรงนี้ก็เข้านะบ้านหวย เราขึ้นมาให้ ใกล้หน่อย ปู่โสม รวยทรัพย์ โอเค อย่าลืมตรงนี้นะ59มา1ตัวนี่21มา1ตัว เรามาดู นี่กัน เลข8ทิศ ตรงนี้ นี่งวดที่แล้ว ไอ้ที่เข้ามี ตรงนี้02นี่27อันนี้ไม่เข้านะ ไม่เข้า20ไม่เข้า แค่นี้ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างมีโลงวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้านะเยี่ยมนะ สาริกา เข้า72เลขที่ไม่เลข7ส่วนจับคู่ไม่เข้าเนาะ มาดูนี่เลข8ทิศ พิชิตความจน ข้างล่างนะ มีคนบอกว่าแอดไม่ลงทุนเลย นี่แอดซื้อทุกใบนะทุกคนนะ แอดซื้อมาทุกฉบับนะ แอดลงทุนทุกใบ นะ อันนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน งวดที่แล้ว อาจารย์สมานเข้าเลขเด่น7แค่นี้ ตรงนี้ เข้า72นะ รางวัลที่1เลขไทยเข้าตรงนี้ ส่วนเลขเงินล้านไม่เข้านะ เข้าเลขเด่น2เลขเด่น9นะ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะเข้าแค่เลขเด่น7กับ2นะ ไม่เข้าก็ตรงนี้72 ตี มาดู ลม โหระพา พารวยโหรา พารวย อะไร ใครอยากได้เงินล้านได้เงินล้านก็นี่ อย่างนี้นะ ตรงนี้ก็เดินดีนะทุกคน อย่าลืมนะ แล้วก็ต้องมี โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ